มาดูกันซิว่าในนี้เป็นลูกไข่นะครับ ลักษณะเหมือนโบราณ แบบเป็นไข่สมัย นานมาก มาดูซิว่ามันคือไข่อะไรเอ่ย ไข่ที่ยังไม่เคยเห็น อย่างผมก็ไม่เคยเห็นนะ เขาบอกว่าให้แช่น้ำก่อน อันนี้เขาบอก amusing funny novel นะครับ มาดูว่าถ้าแช่น้ำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ยังไม่บอกว่าข้างในมันจะมีตัวอะไร ไปดูกันครับ ไปดูกัน ก่อนอื่นก็มาแกะแพ็กเกจมันก่อนนะครับ แกะที่ใส่ก่อน มีตรงนี้ก็ต้องตัดเส้นเอ็นออกนะ ตัดเส้นเอ็นออก แล้วก็แงะเปิดมันขึ้นมา นั่น นี่ครับ ออกมาแล้ว มันมีรูข้างล่างอยู่สองรูด้วย ส่องดูได้มีอะไรไหม เห็นไหมเอ่ย มองไม่เห็นนะว่ามีอะไรนะ เขย่าดู ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอาละ ตอนนี้ก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ เตรียมน้ำไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าใส่ลงไปปุ๊บจะเกิดปฏิกิริยายังไงนะ มาดูกันนะครับ ดูกันชัดๆ ใกล้ๆ ว่าเป็นยังไง นี่นี่จะแช่น้ำแล้วนะ ดูนะย้อนมาดูวิธีนิดนึง ก็บอกให้ใส่ในแก้วน้ำนะ พอเอาไข่เนี่ยไว้ในแก้วปุ๊บ ก็เติมน้ำลงไปนะครับ เหมือนตั้งขึ้นมานะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองดู จับขึ้นมา ผมเห็นอะไรบางอย่าง เขาเขียนในนี้ ตัวเล็กมาก ต้องไปเอาแว่นขยายมาส่องแต่เห็นคำว่า สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันแน่ๆเนี่ย ใช่ ใช่ระยะเวลาที่มันจะระเบิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้อ่านวิธีใช้นะ ก็ได้มาอ่านวิธีใช้นะครับ คำแนะนำ เขาบอกว่าให้ใส่ไปในภาชนะ แล้วก็เติมน้ำ ไปจนกระทั่งถึงระดับที่ท่วมไข่นะอยู่ภายใต้อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ไข่เนี่ย เปลือกมันเนี่ย จะแตกหลังจาก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นอย่างช้า โอ้โห ถึงว่าเดี๋ยวทำไมรอตั้งนานมันไม่แตก แล้วก็มันก็จะมีสัตว์ แบบตัวเล็กๆนะครับ ลูกของลูกของสัตว์ปรากฏออกมาจากไข่ เขาบอกว่าให้เติมน้ำให้เต็มไข่นะ ให้เต็มในภาชนะเนี่ยนะ หลังจากไข่แตกแล้ว ก็ให้เติมน้ำใหม่เข้าไปในภาชนะอีกครั้งหนึ่ง สัตว์น้อยก็จะน่าจะตัวใหญ่ขึ้นภายในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ จะเต็มที่นะ เขาบอกมานะ แล้วก็จึงนำสัตว์เนี่ยออกไปอีกที่หนึ่งได้ แล้วก็ไปดูการเจริญเติบโตที่มันโตแล้วได้ในทุกวัน โอ้โห อันนี้คือที่เขาบอกในคำแนะนำนะ นี่ นี่ แว่นขยายนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่มันแตกแล้วกันเป็นยังไงนะครับ นี่นี่มันมันมันเปรี้ยเริ่มปริมันเริ่มปริแต่มันก็ยังไม่แตกดี หลังจากผ่านไปประมาณ ห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ ตรงด้านข้างๆมันก็มีรอยร้าวนะครับ รอยร้าวให้เห็นเป็นทางยาว แต่ไข่ยังไม่แยกแตกจากกัน นี่มองจากด้านด้านบน ก็จะเห็นมันเริ่มฟักตัวแล้วครับ เรามาดูนะครับ หลังจากผ่านเวลาไป สิบหก ชั่วโมงแล้วนะครับ ไข่ไดโนเสาร์ที่ได้แช่น้ำเอาไว้ เป็นยังไง เป็นไงดูเป็นยังไง มันก็เขาบอกว่า เริ่มจะปริขึ้นมาเยอะขึ้น แต่ก็ยังไม่ไม่แตกดี แค่ปิดไม่หมดนะครับ ตรงนี้ลาวออกมา อ่า ก็สรุปก็คือว่า อ๋อ นี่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 ทำการกระเทาะออกได้นะครับ เหมือนช่วยการช่วยช่วยช่วยทำคลอด <laughs> ช่วยให้มันออกจากเปลือกไข่นี่นี่โอ้แล้วเขาก็บอกว่าให้แช่ต่ออีกนะครับจนครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อไปอีกหน่อย แล้วตัวมันจะพองขึ้นนะ เดี๋ยวมันจะแบบพองขึ้นเต็มตัว อันนี้ที่หัว ไม่รู้มันจะบานกว่านี้ป่ะเนี่ยหรือว่าตัวนี้เดี๋ยว มันนิ่มๆนะ นี่นี่นี่ ก็มี ข้างๆมี ตัวมันนิ่มๆ เอาละ เดี๋ยวจะ แช่ไปใหม่นะครับแช่ไปอีก ให้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงตามที่เขาบอก นี่นะ ต่อไปอีกนิด ตอนนี้นะ นิ่มครับนิ่มนิ่มเออ ทำการแช่น้ำลงไปต่อ แต่ว่ามันอาจจะเล็กไปนะ ถ้ามันเล็กไปก็ เดี๋ยวแช่ในถ้วยที่ใหญ่กว่านี้เพื่อมันจะได้พองตัวมากขึ้นอยู่ในเปลือกไข่ นี่ด้านในเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นเหมือนพลาสติกนะมีรูส่องอยู่ข้างบน เป็นลักษณะเหมือนพลาสติก ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นอย่างนี้ นี่นี่พอบี้ดูนี่เลยมันแตกยุ่ยออกมาแล้ว นะครับ น่าจะเป็นส่วนของ กระดาษหรืออะไรที่มันแบบ แข็งเหมือนเหมือนผสมผมว่า เออก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไรนะ จะบอกว่าปูนก็ ไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าปูนแข็งแล้วแข็งเลย นะครับ เขาคงมีส่วนผสมอะไรของเขาแหละ อ่า โอเคเดี๋ยวก็ดูต่อไปว่าเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงจะเป็นอย่างไรนะครับ ไข่ไดโนเสาร์ ฟักในน้ำ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเพราะว่านี่มันแคบไปหน่อยนะจากแก้วเนี่ย ให้มันไปอยู่ในที่ กว้างๆนิดนึงจะได้พองตัวได้เยอะๆนะครับ อ่านี่ เติมน้ำเยอะหน่อย แล้วก็รออีก สี่สิบแปด ชั่วโมง นะครับ เออมันก็น่ารักดีนะเขาก็ใจคิดทำนะครับไข่ไดโนเสาร์ ฟักตัวในน้ำ นี่นะครับ ที่มันฟักตัวมาแล้วตอนนี้ หลังจาก สิบหก ชั่วโมง เขาบอกประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไข่มันจะแตกออกมา อันนี้คือ มันมันก็แตกตั้งแต่เมื่อประมาณ ครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ผ่านมาอีก สี่ ชั่วโมงเป็น สิบหก ชั่วโมง ก็พอช่วยมันกระเทาะเปลือกไข่ที่มันร้าวเกือบหมดแล้วออกมา อ่า มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะ มันก็ น่ารักดีนะครับ น่ารักดี นี่ อ่า หน้าตามันนะ ตัวมันนิ่มๆนะ เดี๋ยว ต่อไปเขาก็บอกว่าให้มันอยู่ในน้ำไปอีก มันจะได้พองเต็มที่นะครับ ตัวมันนิ่มๆ โอเค เดี๋ยวรอดูอีกเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากแช่น้ำนะครับ ไข่ไดโนเสาร์ เดิมเป็นลูกอย่างเงี้ยนะ ขนาดประมาณนี้ ก็ ทำงานจน ไม่ว่างยุ่ง นี่นะครับ นี่แช่ไว้เป็นสิบวันเลยนะ หลังจากแช่มา เป็นสิบวันแล้ว ปรากฏว่า มันก็นิ่มเลยนะครับ นิ่ม ปกติเนี่ยเขาให้แช่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ ดูนะครับ นี่ อ้วนท้วน ขนาดของตัวที่ออกมาแล้วนี่ ดูดูหน้ามันนะ น่ารักดีครับ น่ารัก ตอนแรกตอนที่มันยังตัวประมาณเนี้ยนะ ประมาณแค่เนี้ย หัวมันเนี่ยก็เอียงลง นึกว่ามันจะพิการนะ แต่พอเสร็จแล้ว ก็ ผลก็คือว่า น่ารักดี และนี่แช่น้ำไปสิบวันเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้จะวัดให้ดูว่ามันยาวเท่าไหร่นะ จากปลายหาง ถึงหัว ห้านิ้วได้เลยนะครับ นี่ น่ารักมาก น่ารัก เดิมทีเนี่ยมันเป็นลูกไข่เนี่ย ฟองแค่เนี้ย แล้วพอแช่น้ำไว้เห็นไหมครับ มันก็ใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มาดู ให้ดูขนาดนิดนึง ขนาดของไข่มันเนี่ย ประมาณสัก สองนิ้วครึ่งได้นะ สองนิ้วครึ่ง พอออกมาเป็นความยาว ห้านิ้ว ถ้าแช่แค่วันเดียวบางครั้งมันก็ ยังไม่พองใหญ่ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนแช่น้ำ สัก สี่สิบแปด ชั่วโมง นะครับ ก็คือ สองวัน